เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็แวะทานข้าวกลางวันกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำพรมกันนะครับ หลังจากเราไปดูวิธีการทำไผ่ยาคามาใช่ไหมเออตอนนี้หิวมากเลยเลยนี่นะเราอยู่ที่ร้านน้องพรนะครับผมนะอ๋อก็เป็นร้านเด็ดในย่านนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรน่ากินบ้างนะครับ นะ ไป สวัสดีครับพบกับพวกเราหาแต่เรื่องนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ที่ที่ไหนนะ
โรงเรียนชาวบ้านศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านคลองหัวช้าง
โรงเรียนชาวบ้านนะฮะ อ่าตอนนี้เราอยู่ในจังหวัดสระบุรีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อำเภอก็เหมือนเดิมเลยเราเป็น อี พี ที่สองนะฮะต่อจากที่เราไปดูการไผ่ยาคามาเมื่อกี้นะวันนี้เราจะมาให้ทุกคนมาดูโรงเรียนชาวบ้านในหมู่บ้านนี้นะฮะ ว่าเขาทำอะไรกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะว่าเออไอสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันน่าสนใจตรงไหนอย่างไรนะฮะไปเราไปรอติดตามดูกันได้นะครับไปจัดไป สวัสดีครับผู้ใหญ่วานสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตนั่งนะครับผม
ได้เลยฮะได้เลยฮะ
อ่าผู้ใหญ่วานครับผมกาโต้นะครับ
ครับผม
ครับผมคือผมอ่ะเห็นเห็นว่าผู้ใหญ่วานเนี่ยทำทอผ้าแล้วผมผมสนใจการทอผ้ามาเลยผมเลยอยากมาถามผู้ใหญ่วานว่า
ครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า
เออ ไอการทอผ้าเนี่ยมันเริ่มต้นจากไหนครับในชุมชนนี้
จริงๆที่เนี่ยที่นี่มัน เริ่มต้นเป็นชุมชนแรกคือคือเปิดหมู่บ้านแรกเลยครับ
อืม
แยกมาจากหมู่ห้า มันเป็นประชากรที่อยู่เชิงเขาเยอะนะเนาะเพราะนี้
อืมครับผม
หมู่ห้าเนี่ยประชากรมันเยอะแล้วเขาก็เลยแบ่งเป็นเป็นให้หมู่สิบอ่าตรงเนี้ยที่น้องนั่งนี่เนี่ยคือหมู่สิบที่แยกมาจากหมู่ห้า
อ๋ออันนี้คือหมู่สิบ
อ่าแล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งตัดโซนเลย
ต่อโซน
คนละครึ่งอีกครึ่งหนึ่งท้ายโน้นก็เหมือนเดิมว่าหมู่ห้าครึ่งใหม่เนี่ยก็จะเป็นของหมู่สิบหมดเลย
อืม
เราก็ดูแลหมู่สิบเนี่ยคือจะอยู่เชิงเขาแล้วก็อ่าอ่าวิถีชีวิตที่หากินเนี่ยคือเป็นชาวบ้านที่ยากจนนะครับ
ครับผม
แล้วเขาก็คือไม่มีไม่มีรายได้เสริม
อืม
ผมอะหลังจากได้เป็นผู้ใหญ่แล้วส่วนหนึ่งก็ได้ไปอบรมบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ได้ได้ความรู้ตรงนั้นมา
อืม
เสร็จแล้วก็มาตั้งกลุ่ม
ตั้งกลุ่ม
ตั้งกลุ่มก็มีพัฒนาชุมชนมีกศนที่เป็นเป็นแม่ข่ายเป็นเครือข่ายที่แนะแนวให้จัดตั้งกลุ่มคุณจะต้องทำแบบไหนมีประธานรองประธานเลขาเหรัญญิกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำตามให้เป็นระบบนะฮะหลังจากทำเสร็จเนี่ยตั้งกลุ่มเสร็จนะฮะเราก็เอากลุ่มแม่บ้านที่เขาเพราะว่าที่เนี่ยคนหลากหลายจากมาจากอีสานส่วนหนึ่ง
อืม อ่า ให้เป็นระบบอ่ะ อืม
มาจากคนของสระบุรีเราส่วนเหนือนะฮะก็จะจะอยู่รวมๆกันเสร็จแล้วเราก็ได้จากอีสานเนี่ยเขาบอกว่าอีฉันทอผ้าเป็นนะฉันเคยทอผ้ากกได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วพอดีหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ผมเนี่ยคือตำบลเขาเพิ่มเขตอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเนี่ยเขาทอพรมพวกนี้อยู่แล้ว
ครับผม อ๋อ อ่าครับผม อืม
เราก็เอาแม่บ้านกลุ่มแม่บ้านที่ ที่เขาเก่งๆอ่ะที่เขาเป็นอยู่แล้วนะฮะมีความรู้ส่วนหนึ่งคือเราไปไม่หมดนะฮะถ้าไปหมดนี่เราต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะ
เก่งๆเอามีความรู้อ่า อืม โอ้
นะเราก็เอาแค่คนที่เป็นไปนะฮะคนที่เป็นไปเสร็จแล้วไปประมาณสองสามคนโดยโดยตัวผมด้วยเป็นผู้ใหญ่ใหม่ๆแยกแยกหมู่ใหม่ๆอ่ะนะฮะก็ไปเอาไปเอาความรู้เสร็จแล้วอ่าเมื่อสมัยก่อนไม่ใช่เป็นกี่อย่างนี้นะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่เหมือนปัจจุบัน
อ่าก็
ก็จะเป็นกี่แบบเดินขึ้นนะฮะ เดินร้อยได้ใส่นี่แล้วก็ดึงไป
ดึงไป
จะเอากี่ผืนก็ดึงไปก็จะไปมีไม้ตอกอยู่ทางโน้นอีกอันนึงเดินขึ้นเดินไปอย่างเงี้ย
โอ้ อืม
อ่าถ้าตัวเนี้ยก็ประมาณ หกสิบห้าหลอด
หกสิบห้าหลอด
ถ้าเป็นกี่ใหญ่หลังผมเนี่ยก็จะ
อ่า
ร้อยสี่หลอดอันนี้เป็นผ้าใหญ่นะร้อยกับสี่หลอดอันเนี้ยถ้าทอหมดร้อยสี่หลอดเนี่ยก็จะได้ผ้าผ้าผืนประมาณสามพันกว่าผืน
ร้อยสี่หลอดอืมครับผม โอ้ สามพันกว่าผืน
สามพันกว่าผืนนะครับ
โอ้ โหเยอะมากเลย
ผมทำสถิติไว้หมดเรียบร้อยนะฮะก็คือจะได้สามพันกว่า
แล้วแล้วเดือนหนึ่งนี่รับมาเยอะไหมครับ
อ่ามันอยู่ที่สมาชิก
อยู่ที่สมาชิกด้วย
อ่าเมื่อก่อนสมาชิกสามสิบกว่านะ สามสิบกว่าครัวเรือนเนี่ย มาทออยู่ที่นี่หมดเลย
อืม
คราวนี้มันเกิดมันเกิดที่ไอตัวตัวกี่นี้ยังไม่มีนะที่ผมว่าน่ะต้องใช้มือพุ่ง
โอ้
ใช้เข็มพุ่งอีกคนนึงก็กระทกอย่างเนี้ยกระทกให้มันแน่นนะลูกเนี่ยให้มันให้มันแน่นนะนะถ้าถ้าอีกคนนึงมาอีกคนนึงไม่มา
อืม
ทำไม่ได้
อืมโอ้
ต้องมาทั้งคู่ต้องมาทั้งคู่อ่า
เมื่อก่อนจะ ยากกว่านี้
พอมาพอมามีสมาชิกแล้วมาแปลงมาแปลงเราก็พยายามที่จะหา ระบบนะฮะตัวตัวผมเองก็หาแบบให้มันให้มันไม่ต้องมายุ่งกันอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้นี่เดี๋ยวกี่ตัวนี้ก็ใช้อีเท้าเนี้ยเนี่ยหนูเห็นไหมนะมันมีความหงายแต่ตัวนี้เป็นตัวพุ่งอย่างเดียวเนี่ยลูกพุ่งอย่างเดียวเนี่ยก็จะจะเอานี้เสียบปุ๊บมันก็จะพุ่งมาเนี่ยเราก็หยิบแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง
อ๋อ ก็สามารถ
คอยรอรับอ่าก็ก็ทีนี้ก็ไม่ต้องไปรอกันว่าคุณมาหรือไม่มาผมก็ท้องผมได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ทำคนเดียวได้ อืม
เป็นอย่างนั้นลักษณะนั้นนะลูก
ครับผม
ก็ก็จะ <coughs> หลังจากนั้นมันก็เป็นกลุ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น พอใหญ่ขึ้นก็ชาวบ้านก็มีรายได้
อืม
พอมีรายได้เสร็จศูนย์ก็เริ่มแคบ
เริ่มแคบ
ศูนย์ก็เริ่มเล็กลงเมื่อก่อนใช้มุงหลังคามุงแฝกเล็กๆนะฮะลูกก็มีทำกันอยู่ไม่ไปไหนก็อยู่ร่วมกันหมดพอหลังๆจากนั้นพอพอได้ อ่าพอมันเริ่มที่จะลงตัวแล้วก็แยกแล้วก็มาทำกี่พวกนี้ขึ้น กี่พวกนี้ขึ้นเนี่ยเราก็ <coughs> ไม่ใช่ทำอย่างเดียวเราสอนด้วยแล้วทีนี้
อ่ารับสอนด้วย
รับสอนด้วย
เออ
ทั่วทุกสารทิศจากจังหวัดไหนๆไหนๆมาดูงานเขาก็ มาเริ่มที่จะพากลุ่มแม่บ้านมาเรียนรู้กับเราเราก็ ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆเขาก็ทีนี้ก็ต้องมีคนมาดูงาน หลังจากพอประสบความสำเร็จคราวนี้คนมาดูงานเยอะมันก็ <coughs> ต้องสอนด้วยรับแขกด้วยขายด้วย
ต้องรับสอนด้วย ขายด้วย
อ่าก็มีกลุ่มแม่บ้านเยอะขึ้นเยอะขึ้นก็ทำขายด้วยแพ็คด้วยแล้วพอนานมาสัก สามสี่ ปีมั้งฮะประมาณปตทก็ ของเอกชนเนี่ยที่ปตทเนี่ยเห็นไหมลูกเนี่ยเป็นป้ายอยู่ <coughs> เขามาสนับสนุน
อ๋อปตท อืม
มาในโครงการของ รักป่าสร้างคนแปดสี่ตำบลวิถีพอเพียงของโครงการปตทอันแรกๆของปตทเหมือนกันที่นี่ก็เป็นต้นแบบของปตทหนึ่งในหนึ่งในทั่วเจ็ดสิบกว่าจังหวัดของสระบุรีของทุกจังหวัดอยู่ที่นี่หมด
อ๋อ แล้วศูนย์การเรียนรู้นี่แทบจะเป็นแม่แบบของ
เป็นศูนย์ แม่แบบของของปตทเลยปตทก็มา <coughs> เอาเราเป็นแม่งาน
อืม
ก็เอาคนทุกจังหวัดมาเรียนรู้กับเราหมด
อ่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่แบบโอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่มากอ๋อ
ศูนย์การเรียนรู้ใหญ่มากใหญ่มากครับ ก็เรียนรู้ด้วยแล้วปตทก็มาดูแลเรา
มาดูแลเราอ๋อ
น่า จ้าง เด็กนักเรียนที่จบ ปริญญาตรีที่จบใหม่ๆมาทำบัญชีให้
อืม
จ้างเดือนละหมื่นห้าปตทให้นะฮะก็ดูบัญชีของหมู่บ้านนี่แหละอะไรมีอะไรก็เราก็เรียกใช้อย่างตัวเราเราไม่เก่งเราก็เรียก น้องคนที่เป็นบัญชีเนี่ยมาทำให้อ่าก็ก็โอเคก็ทำมาปตทจ้างอยู่ห้าปี
ห้าปี
จ้างน้องห้าปีดูแลเราห้าปีค่าไฟฟ้าน้ำประปาอะไรเขาจ่ายหมด
อืม
ก็ได้กลายเป็นศูนย์ใหญ่ปัจจุบันเราเป็นต้นแบบให้ปตท
ผู้ใหญ่บอกว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย
ครับ
ทำเออเมื่อก่อนก็ทั้งเปิดเรียนรู้แล้วก็ทั้งทำขายด้วย
ถ้าฮะ ขายด้วย
เออเมื่อก่อนไม่ใช่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ยังขายอยู่ใช่ไหมครับยังขายเหมือนเดิม
ตอนนี้ก็ขายเหมือนเดิมแต่มันมันมันเล็กลงมาหน่อยเมื่อก่อนส่งสิงคโปร์นะลูก
อ๋อไม่ลงมา อ๋อส่งโอ้ส่งออกนอกด้วยโอ้
ส่งลงเรือ ส่งลงเรือก็ถ้าส่งลงเรือเนี่ยเขาจะมาทิ้งเป็นรถพ่วงอะลูกรถพ่วงต้องเต็มรถพ่วงนะ เราก็เป็นเครือข่ายกับเขาไม้ไผ่ที่ที่เราไปเรียนรู้นะฮะ
ครับผม
อ่าสองสองที่นี้ก็ถ้าเต็มรถพ่วงก็ ส่งไป
เต็มรถพ่วงแต่รถพ่วงนี้มันประมาณเยอะไหมครับ
โอ้เป็นสี่ห้าหมื่นผืนนะลูก
โอ้เป็นหมื่นผืน
<laughs> เป็นหมื่นกว่าจะรวมกว่าจะรวมติดนะและหลังจากนั้นก็
โอ้โห
ส่งไปเรื่อยๆชาวบ้านก็มีงานทำมีมาเรื่อยๆครับมาจนมามานี้แหละมาโควิดที่มัน
เริ่ม
ที่มันมาทำให้เราคนไม่มาดูงานลูกตัวหนึ่ง เราเนี่ยดีดีเพราะอะไร ดีเพราะว่าไม่ต้องออกไปติดโควิด
อืมไม่ต้องออกมาติดโควิด
เราก็ทอผ้าอยู่บ้านเรามีตังมีมีที่ขายมีอะไรได้สบาย
ยังเหมือนเดิม
ก็เป็นที่ที่ที่ดีของจังหวัดอีกละ
อืมเป็นของดี
เพราะว่าเรา ไม่ต้องไปติดโควิด <laughs> เราได้มีรายได้ตรงนี้นะฮะก็ก็ก็หลายส่วนแล้วก็ไม่ได้ส่งที่เดียวปัจจุบันก็สมัยก่อนที่ส่งมาเลสิงคโปร์แล้วก็มาส่งสุราษฎร์
อ่า ส่งสุราษฎร์ด้วย
สุราษฎร์เนี่ยวิ่งรถมารับที่นี่เขาจะเอาของจากสุราษฎร์มาส่งกรุงเทพ
อ๋อวิ่งรถมารับที่นี่ อ๋อ
พอมาส่งกรุงเทพเสร็จก็มารับมารับผืนผ้าเนี้ยจากเราลูก
อ๋อ
ทีละห้าพันผืน
ทีละห้าพันผืนโอ้
ห้าพันต้องรวมไว้นะ ก็ชาวบ้านสมาชิกเรานี่แหละที่มาเรียนรู้กับเราแหละแต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่ไงเขาอยู่ที่บ้านเขา
อ๋ออยู่ที่บ้าน
หนูมาอาจจะได้เห็นบ้างเขานั่งทออยู่ที่บ้านเขาเสร็จแล้วเขาก็พอเป็นผืนอย่างนั้นเขาเอามาส่งเราลูกนั่นนะ
ก็คือ อ๋ออ๋อก็คือที่บ้านอ่าหลายๆบ้านก็จะมีเครื่อง
อ่ามาส่งเราก็จ่ายเงินไปจ่ายสดเลยไม่มีติดกัน
อ๋อ
เพราะว่าตอนนี้กลุ่มเราอยู่ได้ไม่ต้องไป
อ๋อ
หาหยิบยืมเงินใครแล้ว
อืม
นะเราอยู่ตัว
เขามีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักกัน
ใช่แล้วเราก็ ของเราเราเมื่อกี้ที่ผู้ใหญ่บอกว่าไม่ต้องไปง้อตลาด
อืม
ของเราดีเขาตามมาซื้อเราหมด
อ่าเขารู้จักแล้ว
เขารู้แล้วฮะมันไงเอ้ยบ้านคลองหัวช้างไปอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ตรงนี้ก็เป็นเป็นสิ่งดีของหมู่บ้าน
อืม เพราะว่าหลายๆบ้านนี่ก็มีจักรแบบนี้เหมือนกันเลยนะ
เกือบหมดเลยเกือบทุกหลังคาแล้วทีนี้มันก็จะมีพ่อค้า
เกือบหมดเลย
คนขาเก่าก็มาให้ผู้ใหญ่มาส่งที่นี่ที่ศูนย์บางคนขาใหม่บางอาจพ่อค้าก็อาจจะมาเร่รับซื้ออะไรอย่างเงี้ยมีอยู่มีครับ
แล้วโหการผลิตนี่คือ ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเนี่ยสามารถผลิตได้กี่ผืน
วันหนึ่งเนี่ยถ้าถ้าเราถ้าคนที่เก่งๆนะอย่างอย่างพวกผู้ใหญ่เงี้ยไม่ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเนี่ยเนี่ยวันหนึ่งเขาประมาณได้ห้าสิบผืน
โอ้ห้าสิบผืน
สี่สิบห้าสิบผืนนะลูกประมาณนะ
ประมาณ
วันหนึ่งประมาณทีนี้ไอไอเราที่เมื่อกี้ที่ผมบอกน้องก็คือเราทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงด้วย <coughs> เช้ามาก็ไปเก็บผัก ตัดผักเก็บผักเที่ยวไปที่นี่ผักจะขายได้ทุกอย่าง กลับเป็นกรรมแล้วก็มี พ่อค้าก็คือลูกหลานเราเนี่ยแหละมารับแล้วก็ไปส่งที่สระบุรีเราก็เลยได้ตังค์เช้ามาก็ เก็บผักเก็บอะไรได้ตังค์เสร็จอ่าเลิกแล้วแดดร้อนก็เข้ามาทอผ้า
อ่าเก็บผักอ่าได้ตังค์ อ่าเข้ามาทอผ้าต่อโอ้
อืมนั่นแหละฮะ
ก็
ก็ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะตรงนี้ที่ทำให้กับหมู่บ้านที่ได้ได้ ได้รางวัลทุกรางวัล
ทุกรางวัลด้วย
ล่าสุดนี่ก็เป็นกลุ่มแม่บ้านระดับประเทศ
ระดับประเทศเลยโอ้โหไปไกลไปไกลมากๆครับผมเห็นว่าตั้งแต่ส่งออกนอกนี่ก็
ครับผม อ่าครับ ใช่ใช่ใช่
ห้าหมื่นผืน เออ
ก็ก็ทำมาเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะแต่ที่นี่ก็จะอยู่อย่างนี้ก็ว่าที่อื่นน่ะหนูเพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยไปสอนหมดสิบสามอำเภอของสระบุรีเนี่ย
โอ้สิบสามอำเภอ
สอนหมดกลุ่มแม่บ้านทุกทุกหมู่บ้าน <coughs> มันอยู่ที่ผู้นำ
คือ
ได้งบประมาณแล้วอ่ามันพชก็จะให้ถ้าจัดกลุ่ม อ่าแสนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเงินให้อยู่แล้ว พอหลังเงินหมดแสนหนึ่งแสนหนึ่งก็เลิก จะต่อยอดใหม่ก็ไม่มีส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นเจ๊งหมดเลิกหมด
ได้หมด
กี่ก็ ตั้งเป็นอนุสรณ์ไว้
อ๋อตั้งไว้เป็นอนุสรณ์
นั่นเนี่ยมันเป็นอย่างนั้น อยู่น้อยอยู่น้อยมากเนี่ยตอนนี้อยู่น้อยมากเมื่อก่อนนี้หนองโดนผมก็ไปรับผ้าที่ถึงหนองโดนนะ
อยู่นะ
เพราะลูกลูกทีมผมอยู่ที่นั่นก็มีเพราะเราไปสอนไว้ไงฮะ
ลูก อ๋อลูกที่อยู่นี่ อ๋อกระจายไว้ตามแหล่ง
เขาก็อ่าเขาก็สอนเสร็จเขาก็มีผ้าผู้ใหญ่ หนูทอผ้าดิ สามร้อยห้าร้อยพันผืนมารับหน่อยแล้วก็รถวิกอัพไปก็ซื้อแล้วก็เอามารวมไว้ตรงนี้ อ่าพ่อค้ารู้พอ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 รู้ว่าผ้ามีกี่พันผืน เขาก็จะโทรหาผมเลยเพราะว่าขาประจำผมมีครบหมดแล้ว ผู้ใหญ่ตอนนี้มีผ้ากี่ผืนหนูจะเอาพันหนึ่งอ่ามีพันหนึ่งก็มารับโดยตรงเลยไม่ต้องไปผ่านใครแล้วครับ
โอ้โห
ซื้อที่ศูนย์เลยครับ
คือได้ที่สุดเลยแล้วโอ้อย่างนี้ก็เป็น
ครับ อันนี้เป็นเป็นผ้าเล็กอันนี้ผ้าเล็กนะฮะ
อาชีพที่ทำได้เรื่อยๆ อันนี้ผ้าเล็กเหรอครับอ๋อมันมีไซส์หลายไซส์เหรอฮะ
อ่าผ้าเล็ก มีสามไซส์สามอย่าง
มีสามไซส์
ครับปรี
ก็คือผ้าอ๋อแปลว่าทำพรมเนี่ยคือมันก็ต้องคัดเลือกผ้าอีกที
ท่านเลือกผ้าลูกว่าบางผ้าบางทีมันก็เป็นขนก็ใช้ไม่ได้นะ
อ่าเป็นผมก็ใช้ไม่ได้
อ่าเป็นขนมันจะฟูยุ่ยยุ่ยยุ่ยอย่างเงี้ยมันก็จะจะราคามันจะตกหน่อยเนี่ยเห็นไหมอันเดียอย่างผืนนี้ก็จะเป็นขนนิดๆแต่บางคนเขาก็ชอบ
อ๋อ อ่าเป็นคนนิด อืม
มันซับน้ำดี
อ่ามันทำน้ำดีอ่ามีคนคน
อ่านี่นี่คือนี่คือผ้าผ้าใหญ่ ใหญ่ส่วนหนึ่งก็อันเนี้ยเราซื้อสมาชิกอ่าสิบสี่สิบห้าบาทนะ
สี่สิบห้าบาท
สิบสี่บาทห้าสิบ เราส่งสิบเจ็ดบาท
อืม
เขาไปขายยี่สิบยี่ห้าสามผืนร้อย
โอ้โอ้ว้าวกำไรทั่วหน้าเนี่ย
อ่า อันเนี้ยอันเนี้ยนี้นี้เนี่ยที่ว่าสุราษฎร์หรือส่งออกเนี่ยอันนี้เป็นอย่างนี้แต่แต่ผ้าเนี่ยมันก็จะมี มันไม่ได้ทอคนเดียวไงลูก <coughs> มันทอหลายที่หลายกลุ่มบางคนก็ทอแน่นคนก็ไม่แน่นแต่ที่นี่ศูนย์เนี่ยเน้นให้แน่นอย่างเดียว สามารถเอานี้ไปใส่เครื่องปั่นได้นะลูก
อันอันนี้คือไซส์ใหญ่สุดป่ะครับ
อ่าอันนี้ไซส์ใหญ่สุดและใส่ใหญ่สุดตามตามเต็มท้องตลาดเขาอะเนี่ยที่เขาขาย
อันนี้ไซส์ใหญ่สุด
อ่ายี่สิบห้าหรือสามผืนร้อยเนี่ยเขาซื้อจากเรา
สามพันร้อยอ๋อ
เราส่งแค่สิบเจ็ดบาทนะ ราคาส่งนะครับ
ราคาสูง
สิบเจ็ดบาทแต่ถ้าซื้อปลีกผืนเดียว ขายยี่สิบนะ
ขายยี่สิบโล
<laughs> ถ้าซื้อยกมัดอย่างนั้นอ่ะ ร้อยเจ็ดสิบสิบผืนนั่นน่ะร้อยเจ็ดสิบลูก
อืม
อ่า
โอ้
แล้วมีเกรดดีเกรดดีสาวไม่ได้หยิบมาให้ลุง
อ๋อมีมีเกรดดีแยกด้วย
มีฮะมีมีเกรดดีของฝาก
แล้วอันนี้เป็นไซส์ไซส์อะไรครับ
อันนี้เป็นไซส์เล็กนี่เห็นไหมฮะไซส์เล็กที่ผมทออยู่นี่แหละนะครับเนี่ยอันนี้ก็คือเราซื้อสมาชิก
ไซส์เล็ก อ่า
อ่าเจ็ดบาทห้าสิบ
อืมเจ็ดบาทห้าสิบ
ขายสิบบาท
ครับ
ขายส่งเขาไปขายสิบห้าบาท
อ๋อ
นะนะฮะนี่ก็จะมีหลายหลายระบบ
อ๋อนี่ อ๋อนี่ก็จะเป็นเกรด
อันนี้อันนี้ที่ทำอย่างนี้เพราะอะไร ก็ผ้าอันนี้เลยฮะแต่เราเราเน้นเน้นเน้นอันนี้เน้นเนื้อผ้าให้มันเรียบให้มันสวยงามให้ให้มันเส้นเท่ากันไม่ใช่อันนี้เล็กอันนี้ใหญ่อะไรเนี้ยมันจะเท่ากันหมดนะฮะ อ่าเลือกผ้าที่ให้มันมีระบบให้ดีขึ้นเพราะว่าที่เนี้ย ที่นี่ไม่ใช่กระจอกนะสิงคโปร์มาดูงานยี่สิบกว่าปีแล้วนะ มาดูงานที่นี่นะครับ
ครับผม
มาตั้งแต่แต่ผมเป็นผู้ใหญ่อะแหละตั้งตั้งแต่เป็นศูนย์เรียนรู้เราเลยแพ็กเกจห่อแบบสวยๆเพราะอะไร อันนี้เป็นของฝากจากสิงคโปร์ด้วยนะฮะ เขามาดูงานที่นี่เขาอ่าพวกไกด์เนี่ยเขาจะสั่งเรา เป็นของฝากให้เขากลับประเทศเขา
มันดูดีดูดี
อ่ามันดูสวยงามเมื่อก่อนก็ก็จะมีอ่าริมมันเนี่ยมันจะนี่ผมเอาริมซุกเก็บเข้าไปหมด มันจะไม่เห็นริมมัน
อ๋อ
พอเราห่ออย่างนี้มันจะสวยเห็นไหม
งานก็จะเนียบกว่า
อ่างานจะดีกว่าอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นของฝากที่ดีมากพอถึงเทศกาลที คนที่เขาจะเอาไปฝากแบบไปฝากอ่าคนทางบ้านอะไรเงี้ยเขาจะซื้อแบบนี้
ครับ ผมเห็นเครื่องนี้เครื่องนี้ก็อยู่มานานไหมครับเนี่ย
โอ้อันนี้ ยี่สิบสามสิบปีแล้วมั้งลูก
ยี่สิบสามโอ้อยู่ได้นาน
เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันไม่ตากฝนมันไม่ไม่เผาไม่ผุไม่พังอะไรมันตรงไหนมันจริงๆมันก็ต้องซ่อมไปเรื่อยๆตัวที่ตัวที่จะทำบ่อยก็คือเส้นยางเส้นยางเนี่ยลูกเนี่ยต้องเปลี่ยนบ่อย
ซ่อมไปเรื่อย อ๋ออย่างนี้ต้องเปลี่ยนอ๋ออย่างนี้
อ่าแล้วไอเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยน เพราะว่าหนูเห็นไหมถ้าถ้ามันได้หมดเมื่อไหร่เราถึงจะเราถึงจะเปลี่ยนได้ได้ไหนหลอดไหนหมดเปลี่ยนหลอดนั้น
อืม
แต่ถ้าขึ้นใหม่เลยเนี่ยร้อยร้อยสี่หลอดนี้เต็มปุ๊บเต็มทั้งเฉพาะได้อะสี่ห้าพันแล้ว
โอ้ได้หมายถึงได้หนึ่งมวนเหรอครับ
ได้หนึ่งม้วนในตอนนี้สี่สิบสองบาท
สี่สิบสองบาทมีเป็นร้อยโอ้โห
ครับ อ่าแล้วเป็นร้อยม้วนนะหนูแล้วแล้วหนูร้อยคูณกับอ่าอ่าที่ได้สามพันกว่าผืนทั้งหมดร้อยร้อยกว่า ม้วนเนี่ยนะ ได้เป็นผ้าผืนอย่างเงี้ยเป็นสามพันกว่าผืน
โอ้สามพันกว่าผืน
ครับ
อ๋อคือ ทั้งถ้าใช้หมดม้วนทุกม้วนร้อยร้อยกว่าม้วนนี่ได้สามพันผืน
ใช้หมดไปเนี่ยม้วนม้วนอันนี้ม้วนนี้หมดเราก็มาต่อเลยไม่ต้องขึ้นใหม่แล้วลูก
ก็ไม่ต้องขึ้นใหม่
อ่าตามลำหลักเราต้องขึ้นใหม่ใช่ไหมเราไม่ต้องขึ้นเราต่อเลย
เราก็ต่อได้
ม้วนไหนหมดต่อม้วนนั้นเหมือนนี้นี่อันเนี้ยที่ผู้ใหญ่ทออยู่เนี่ยลูก
ครับผม
มันจะมีหมดกับไม่หมดเห็นไหม
อืมอืม
อันใหม่ก็คือเพิ่งมาเสียบใหม่
อ๋อ
อ่ามาเสียบใหม่นะครับ
อ๋อ ถ้าใครสนใจนะครับก็มาที่ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่นะครับผมที่
ครับผม ครับผม
คลองหัวช้าง
คลองหัวช้างครับหมู่บ้านคลองหัวช้าง
หมู่บ้านคลองหัวช้างนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมขอบคุณผู้ใหญ่มากๆนะครับผมขอบคุณครับนะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราไป ดูกันนะครับว่านี่พวกเรา หาแต่เรื่องเนี่ยเราจะหาสาระดีๆมาเสิร์ฟคุณผู้ชมในทุกๆ อี พี เลยนะครับเดี๋ยวติดตามรอดูว่า อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อนะฮะ นะถ้าแล้วถ้าใครสนใจติดต่อว่าเออไอมาเรียนที่นี่เนี่ยต้อง รายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวสามารถติดต่อทางผู้ใหญ่ได้นะเดี๋ยวผมทิ้ง
ครับผม
contact ทิ้งเบอร์โทรอะไรข้างล่างไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถดูได้อีกทีที่ใต้
ได้ ครับผม
description นะเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางอะไรไว้ให้เรียบร้อยใน อี พี นี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณ
ขอบคุณคร
ผู้ใหญ่มากๆนะครับแล้วขอบคุณก้องด้วยนะครับขอบคุณผู้ชมันะครับแล้วเจอกันใหม่
ับขอบคุณครับขอบคุณคร บครับผม
นะครับใน อี พี ถัดไปไปดูว่าจะไปไหนกันต่อนะ